มันยังจะหวงกินในผักกระถินอีกนะไป นี่แน่ นะไปอีกแล้ว อีหารากไส้ อีหลงอีควายผี ชอบแอบกิน อีตัวอีแอบ รีบกินกันนะจ๊ะรีบกิน บรรยากาศ ฝนตกประมาณ3 วัน 4 วันติดต่อกันนี่แหละตกช่วงบ่ายๆ นี่สมน้ำหน้า กินแบบนี้แหละพวกมึงอะ ตอนแรกเมื่อเช้าว่าจะพาเข้าป่า ให้ไปกินหญ้าในป่าในป่าหญ้ามันเยอะหญ้ายาวกว่านี้ คิดไปคิดมา ไม่ต้องไปแล้ววันนี้ดื้อ ตัวอะไรเนี่ย แกเป็นใคร อุ๊ยนู่นโดนทับสมน้ำหน้านั่นไงมัน เอ้ยเร็วๆหน่อยเว้ย ไปกินอะไรอยู่กระท่อม ตายายตรงนั้นนะฮะอยู่ข้างกระท่อมตายาย เฮ้ย ไปเร็ว เฮ้ย ไปทุกวันยังจำทางไม่ค่อยจะได้อยู่ เร็ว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  มามามา ฮะ อีจอย มึงเป็นควายดีๆไม่ชอบมึงอยากเป็นยีราฟคอยาวหรือไง ชอบจังเลยไอ้ใบพุทราเนี่ยใบพุทราใบมะขามเทศเนี่ย ดูอีนั่น อูรังอูตังมึงอยากเป็นยีราฟเหรอดูมันทำ ไปไปไปวันนี้เราเข้าป่ากัน เดี๋ยวเราไปไล่พวกตัวอีแอบกัน มันรู้ด้วยนะ มันรู้นะว่าเจ้าของจะไปไล่มันมันมีการแอบยืนมองเราด้วย เห็นไหม เห็นไหมล่ะ มันมีการแอบยืนมองเราด้วยนะ มันคงจะคิดว่าใช่ไหมว่า จะโดนอีกไหมวะแบบนี้แหละมั้ง ไอ้พวกนี้เกินเยียวยาแล้ว มึน ต้องไปถึงก็โดนไม่เรียวตึบนี่แน่ อีหลง กูเห็นมึงอยู่ทางนั้นแวบๆเมื่อกี้เนี่ย ฮะ อีหาอีสันดาน ไป มันยังจะหวงกินในผักกระถินอีกนะ ไป นี่แน่ บอกให้ไปไปไม่อยากจะไป ต้องโดนสักตึบ แล้วพากันมาสไลเกตอะไรแถวนี้ฮะ เดี๋ยวโดนอยู่เนี่ย สแลแก๊สไปทั่วทิศทั่วแดน เดี๋ยวจะโดน เวลาให้พาไปกินหญ้าเยอะๆนี่นะ พาไปกินหญ้าเยอะๆไม่กินจ้า เดินจ้า พออย่างงี้พากันเดินหาหญ้า ต้องดัดนิสัยมันให้มันอดอยากสักวันหนึ่ง นิสัยเสีย หันหัวไปเลย อันนั้นใครอ่ะ ไอ้จ้อยเหรอ ไอ้จ้อยกูเห็นนะมึงนะ เห็นแต่ดาก เห็นแต่ตูด ไอ้จ้อย เห็นแต่ตูดนะมึง ที่ไหนพามา สารภาพมาซะดีๆ จะได้เจ็บตัวน้อยลง นั่นตกไปเด็กตัวนั้นแน่เลยไอ้กระดอกกระลัดนะ ไม่ใช่ย่อยนะ พ่อพันธุ์คอกเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมึนจะตาย ใช่ย่อยนะมันอะ เดี๋ยวไปฟาดตูดมันก่อน นะไปอีกแล้ว อีหารากไส้ อีหลงอีควายผี ชอบแอบกิน อีตัวอีแอบ วัวควายทุกคอกทุกเจ้านะคะ มันจะมีสักตัวหนึ่งอะ ที่นิสัยแปลกประหลาดกว่าชาวบ้านเขา แต่มันจะแปลกประหลาดไปคนละแบบกัน บางตัวชอบแอบกิน บางตัวก็อะไรก็ไม่รู้ปัญญาอ่อน บ้าๆบอๆ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าคิดยังไงถึงกลับมาอยู่บ้านเลี้ยงควาย สงสัยชีวิตสงบสุขมากเกินไป อยากหาสีสันให้กับชีวิต ไปดีกว่า เบื่อขี้หน้าพวกมัน โอ้ย ถ่ายไอ้กระดากระลัดหน่อยสิ ไอ้กระดากระลัดมึงรีบกินนะมึงไอ้สันดาน เห็นแต่อย่างนี้ตัวนำทับเหมือนกันนะมึง มันน่าโดนไม่เดียวตุ๊บ คอตันเลยนะมึงนี่ ชอบจังเลยไอ้ต้นหญ้าขัดมนอะไรเนี่ย รีบกินกันนะจ๊ะ รีบกิน บรรยากาศ ฝนตกประมาณ 3 วัน 4 วันติดต่อกันนี่แหละ ตกช่วงบ่ายๆ หญ้าก็งอกเร็ว ดูสิหญ้ายาวๆแล้ว บรรยากาศการเลี้ยงควาย ลมเย็นจังเลย นี่ถ้ามีควายน้อยๆ ผูกเปนอนเย็นสบายเลยนะเนี่ย แล้วดูไอ้ตัวเล็ก 3 ตัวนั้นมันไปกินทางนั้น คอกเขาอยู่ด้านนี้นะ เดี๋ยวหาแม่ไม่เจอ สติสตังยิ่งเฟอะฟะเบอะบะอยู่ รุ่นนี้แหละเป็นรุ่นที่เลเลอกำลังเลเลอ แต่คอกนี้มันดีไปอย่างตรงที่ว่ามันจำคอกตัวเองได้ จำแม่ตัวเองได้ ลูกควายคอกนี้ไม่ค่อยหลงฝูงไปกับใครหรอก มีแต่ลูกควายคนอื่นคอกอื่นอ่ะชอบมากับฝูงนี้หลงฝูงมาจากไหนไม่รู้ รีบกินนะจ๊ะ อุ้ยไอตัวลายๆนี่ก็วุ่นวายจังเลย นี่สมน้ำหน้า กินแบบนี้แหละพวกมึงอะตอนแรกเมื่อเช้าว่าจะพาเข้าป่า ให้ไปกินหญ้าในป่า ในป่าหญ้ามันเยอะ หญ้ายาวกว่านี้ คิดไปคิดมา ไม่ต้องไปแล้ววันนี้ ดื้อ ปล่อยออกมาปุ๊บเดินเดินแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลย ไม่ต้องเข้าไปหรอก เข้าไปก็ไม่กินอยู่ดี หญ้าเยอะขนาดไหนก็ไม่กินถ้าเข้าไปอ่ะ อยู่แบบนี้แหละดีแล้ว สมน้ำหน้า รีบกินเด้อ ไม่มีใครจับปากนะ ปล่อยให้มากินหญ้าแล้วไม่กินกันเอง ไม่อิ่มฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่มีใครมัดปากพวกเธอไว้นะ เพราะฉะนั้นเอาตัวรอดเองนะจ๊ะ พาออกมากินแล้ว ท่าทางน่าจะอร่อยเนาะ กินซะหัวโยกเชียว มีแต่เห็ดอะไรก็ไม่รู้เนาะ เห็ดเยอะแยะเต็มไปหมดเลย มีแต่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เห็ดกินไม่ได้ อันนี้กอไผ่ น้อยหน่าก็ยังมางอกเนาะ มางอกแซม อันนี้ท่าทางสงสัยนกมันจิกมากิน แล้วมันก็ร่วงโรย มันก็งอกอยู่ตรงเนี้ย ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝน ช่วงเก็บเห็ด ชาวบ้านเริ่มมาเก็บเห็ดตามภูเขาแล้ว บนเขานี่มีแต่ชาวบ้านมาเยอะแยะไปหมดเลย ขับมอไซค์ขับรถไถมาเก็บกัน ได้เยอะมากเลยเห็ดละโงก บางคนได้เป็น10 โลนะ อยากไปเก็บกับเขาอยู่แหละ แต่ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะขึ้นภูเขาง่าย น่าจะปวดขาก่อนนะ การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะ ถ้าวัวควายตัวไหนสัตว์เลี้ยงตัวไหนที่ทำให้เจ้าของเดือดร้อน ทำให้เจ้าของหมดเงิน เปิ้ลเอาขึ้นรถเลยนะ เปิ้ลจะไม่เสียดายเลย ต่อให้ขายได้ตัวละ10,000 เปิ้ลก็จะขาย เพราะอะไรรู้ไหม ทุกคนลองคิดตามเปิ้ลนะ สมมุติว่าไอ้ตัวนั้นน่ะ มันไปเหยียบต้นข้าว เข้าสวนเขา แล้วเจ้าของสวนเจ้าของนาเขา เขาเรียกทีละหมื่นทีละ20,000ล่ะ แล้วเราจะมาขายมัน เพื่อที่จะเอาเงินนั้นมาจ่ายให้เขา จ่ายค่าเสียหายให้เขา แล้วมันจะคุ้มไหม ดีไม่ดีขาดทุนด้วยซ้ำ บางคนอาจจะถามว่า แล้วถ้าขายไปขาดทุนราคาก็ตกแบบเนี้ย ขายไปไม่เสียดายแย่เหรอ ไม่เสียดายนะคะ เพราะว่าถ้ามันเข้าสวนไปเหยียบต้นข้าวเขา อันนั้นแหละค่ะ คือขาดทุนของแท้เลย มันจะไม่ได้กลับมาเลย ดีไม่ดี ไม่ได้กลับมาสักบาทเลย ดีไม่พอจ่ายค่าเสียหายให้เขาด้วยซ้ำนะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ถ้าขายได้ขายไปเลยค่ะ ทำยังไงได้ในเมื่อมันสร้างความเดือดร้อนให้เรา ทั้งๆที่เราก็ดูแลมันดีที่สุดแล้ว ก็ต้องปล่อย เลี้ยงควาย หิวน้ำ เปิดกระเป๋า ว่าจะดื่มน้ำ แล้วมาเจอดู เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย แกเป็นใคร อุ๊ย นู่นโดนทับสมน้ำหน้า นั่นไงมันเข้าไปอยู่ในกระเป๋าตั้งแต่เมื่อไหร่ แสดงว่ามันมาตั้งแต่อยู่ในกระท่อมเลยนะเนี่ย มันเข้ากระเป๋าอ่ะ กระเป๋าวางไว้บนแคร่อยู่ที่บ้านสวนอ่ะ แล้วก็เปิดกระเป๋าไว้ มันน่าจะเข้าตอนนั้นแหละ น่าจะเข้าเมื่อคืนเนี้ย วันนี้แกก็มาเลี้ยงควายกับฉันแล้วกัน ดิงดอ ออกมาเลย ตีเนียน วิเธอสงอมนะ วิสงอมสดับ สดับมาจ้ะ ไป ยืนฟังเสียงเจ้าของว่าใช่หรือเปล่าว่า ใช่ไหมว่า กูจะโดนไม่เรียว หรือยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย มึน ไปเร็ว ได้ยินไหมนะ ไม่ต้องมามอง ไม่ต้องมามองเลย ไปเลย เนี่ย ลูกมันเนี่ย เนี่ย ไอ้ดังอีกตัวหนึ่ง จับไข่หน่อยสิ จับไข่หน่อยสิคะ ว้าย ไข่ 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 ไข่วา ไปเร็ว หันหัวออกไปนู่น เขาอยู่ข้างนอกกันเร็วๆ ไป ดูตัวเหลือบตัวอะไรเยอะแยะเลย เต็มตัวเลย ไป ไล่ยากไล่เย็นเดี๋ยวตึ๊บ เดี๋ยวโดนฝ่ามืออรหันต์ ไอ้นี่ก็อีกตัวหนึ่ง เร็วๆ แม่ลูกคู่นี้มึนชิบหาย ไป มึนนะมึงนี่ ฝนกำลังจะมา ฝนกำลังจะมาทุกคน ไปไปไป กลับบ้านกัน